มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สุนารีสวยขึ้น สุนารีราชสีมาเผยภาพล่าสุดนะคะ หน้าเด้งแบบสุดๆค่ะ หลังดึงหน้าใหม่ รอยเหี่ยวหายเกลี้ยง สวยขึ้นเป็นกองเลยค่ะ หากว่าเป็นแฟนเพลงลูกทุ่งแล้วคงจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักคุณสุนารีราชสีมานักร้องลูกทุ่งสาวเมืองย่าโม ขวัญใจคนทั้งประเทศนะคะ ที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องมาเกือบ 40 ปี บนถนนสายบันเทิง ซึ่งนอกจากการร้องเพลงด้วยน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์แล้ว เธอยังมีฝีมือทางด้านการแสดง รวมไปถึงบทบาทพิธีกรแล้วก็กรรมการตัดสินในอีกหลายรายการ อย่างไมค์ทองคำ เพชรตัดเพชร แล้วก็โจ๊กตัดโจ๊ก แถมชีวิตส่วนตัวก็ดีๆค่ะ เพราะว่าหลังจากเปิดตัวคบกับวาลเตอร์ หนุ่มต่างชาติที่อายุน้อยกว่าถึง 20 ปี นักร้องสาวคนนี้ก็ดูจะสดชื่นขึ้นผิดหูผิดตานะคะ ล่าสุดยังได้สร้างความฮือฮานะคะ เมื่อสุนารีนั้นตัดสินใจศัลยกรรมดึงหน้าเพื่อความอ่อนเยาว์นะคะ พร้อมเผยโฉมใหม่ หลังเข้าผ่าตัดกว่า 10 ชั่วโมงสำหรับสุนารีราชสีมานะคะ ชื่อเดิม ทิมสอนนา เกิดเมื่อวันที่ 16 มีนาคม พศ 2511 ปัจจุบันอายุ 54 ปีนะคะ แต่บอกเลยว่านับตั้งแต่เข้าวงการมา เธอเองแทบไม่เคยปล่อยให้ตัวเองโทรมอีกทั้งขยันออกกำลังกายแล้วก็ดูแลความงามอยู่เสมอ โดยเฉพาะใบหน้าของเธอที่สวยเป๊ะขึ้นค่ะ เพราะเคยจัดฟันมาแล้ว อีกทั้งยังเสริมจมูกมาตั้งแต่เมื่อ 40 ปีที่แล้วอีกด้วยค่ะ แน่นอนว่าด้วยอายุที่เพิ่มขึ้นทำให้คุณสุนารีนะคะศัลยกรรมเพิ่มอีกอย่างด้วยวัยเลข 5 โดยเน้นเรื่องของการดึงหน้าที่หย่อนคล้อยตามวัยทั้ง 3 ส่วน ทำให้เห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ รวมทั้งแก้ไขหนังตาตก เอาถุงไขมันใต้ตาแล้วก็ไขมันเหนียงใต้คางออกในคราวเดียวค่ะ แต่เธอก็ยังคงคอนเซปต์สายธรรมชาติไม่ทำศัลยกรรมจนหน้าตึงผิดรูปหรือว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนะคะ หลังจากแผลหายแล้ว เธอได้เผยใบหน้าที่ดูกระชับขึ้น เหมือนลดอายุลงไป 20 ปี ทำเอาแฟนคลับร้องว้าวไปตามๆกันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากไวรัลฟีดโปรค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ